น้องเป็นสาวไทยโซกุสุมา แดนดอกกระเจียวบานยอดอาหารไข่มดแดง เขียวงามผักหวานจักกะจันแมงแคงน้องนางแก้มแดงเป็นหลานสาวพระอรัญ กุสุมานรวยวัฒน
อ้ายเลาะพี่น้อง โอ้ดอกไม้งามพี่น้องทองอุไร ไปโซนนี้มื้อหน้าผมสิพาเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อทางบ้านบ่อทางนี้ มื้อหน้าจังสิพาไป มื้อนี้ พาเข้าโซนนี้ก่อนพี่น้องพาเข้าเครื่องกลางเลยก่อน โอ้ดอกไม้สวยงามขนาดพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสวยงาม เป็นได้พี่น้องเฮือนเฮือนโบราณหลังในยังอยู่พี่น้องเนี่ย หน้าศิลายสิบปีพี่น้องย่างต่ำเจ็ดสิบแปดสิบปีย่างต่ำพี่น้องนี่งาม เพื่อจะเฮ็ดทรงนี่หลายได้พี่น้องไอ้เฮือน เข้ามาเซซอยนี้พี่น้องว่าเด้ โอ้ยลงสีน้อยพี่น้อง อ่าทางนี้ก็ตากเข้าพี่น้อง ตากเข้า เข้าเช้ากับอย่างเด้ โอ้ยเป็นตาแซ่บใช่เด้ ขออนุญาตขออนุญาต ครับผมขออนุญาตเด้อ <laughs> มาเจอพี่เจอน้องข้างทางข้างเฮือนหน้าเฮือนเพิ่นกำลังกินข้าวเช้าพอดีพี่น้องเอ้ย ถ่าย แมงซ้อนพร้อมบ่ยาย สุดยอดคุณยายเอ้ยเป็นตาแซ่บขนาด สุดยอดสุดยอด ตำหงพร้อม โอ้ยตำหงใส่มะกอกเนาะคุณยายเนาะย่ามอยู่เนาะสุดยอดขนาด เป็นตาแซ่บอีหลีหั่นละ เป็นไดพี่น้องน้ำจิตน้ำใจของชาวอีสานเฮา ยังคักยังดีคือเก้าพี่น้องเลย แขกไปไทยมาเอิ้นถามเอิ้นกินข้าวกินน้ำ ตามฉบับแบบโบราณพี่น้องเอ้ยเอาว้าวแล้วก็ขอเลาะต่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ ครับผม <laughs> สาธุ มาแล้วทางนี้ต่อพี่น้อง ทางนี้สีเข้า สุดยอดพี่น้องสุดยอดสีบองบองสีเข้าเพิ่น ทางนี้สิออกไป ย้อนขึ้นสู่บ้านของยายบัวหลวงเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย โอ้ป่าอ้อยทางหน้าพี่น้อง โผล่มาทางเก่าย้อนกลับขึ้นไปสู่ บ้านของยายบัวหลวงพี่น้อง จะได้พี่น้อง บรรยากาศเส้นทางสะดวกสบายขนาด ผ่านมามาเจอเพิ่นเกี่ยวข้าวพี่น้อง ข้าวกำลังสุกได้ที่
เข้าก็เป็นโงนเบิ่งความ
โอ้ยแม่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 ความแม่ความยายเป็นตาสะอ่อนขนาด ขออนุญาตขออนุญาตลงเบิ่งหน่อยเด้อ เป็นอะไรเป็นอะไร บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องอยู่ เข้าหยังเขาเอิ้นนี่ยาย โอ้เข้าโคคอหก เป็นตาสะอ่อนในลีพี่น้องท่วมมันหัวเจ้าของหน้า <laughs> สุดยอดพี่น้อง
สุดยอดพี่น้อง
งามกะงาม คอยเบิ่งอยู่มาเศร้าในโป้เข้าเนี่ยคักขนาดน้อวะ
เจ้าอยู่ไสคือว่าม้วนแท้
ผมอยู่กรุงศรี ผมก็เคยมาดุอยู่ในบ้านเฮานี่ก็ได้
เบิ่งใบหน้าคือเขานั่งจี้นั่งไปสั่งนะ
ครับผม
คล้ายๆเนาะ
ลานเขายายพัด
เออแม่น
<laughs> ลานยายพัด มาถ่ายลง YouTube สู่พี่สู่น้องเบิ้ง ว่าบรรยากาศบ้านเฮาเป็นจังไดริมทางบ้านเฮาเป็นจังได มาเบิ่งบรรยากาศบ้านนอก
เบิ่งมาตอนตีข้าวหันเทียงตัวนั้นตีข้าว
โอ้เอา เอาแบบตีแบบโบราณ อันเดมามาบ่สึกจังหวะ สุดยอดสุดยอดเอาขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่ให้ถ่ายทำ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เอาไปแล้วว่าแล้วก็เมื่อป้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาแต่หน้าขึ้นมาแต่โคก
มาแต่หน้าเมื่อ
เก่งขนาดน้อยยายเนาะ นอนอยู่หน้าผมบ่เดี๋ยวนี้ ยายนอนหน้า นี่แหละครับผมบรรยากาศบ้านนอก ตามชนบทสาวอีสานเฮา น้ำจิตน้ำใจเพิ่นก็ยัง ดีคือเก้าพี่น้องเอ้ยไปมาหาสู่กัน เอิ้นถามกันตามริมทอกริมทาง เอาว่าแล้วก็ไปพี่น้อง อ่าไปก่อนเลยครับเด้อ ตัดกอไผ่ โอ้ตัดกอไผ่ ตัดกอไผ่ โอ้คนน่ะคนเลี้ยงหมูบ่ทางน่ะ เรื่องสองข้างทาง ยาย ขี่จักรยานไปใส่เด้อยายเอ้ย ไปใส่เด้อยายเอ้ย ไปนะ โอ้ยายเก่งขนาดเลย เก่งขนาดนะยายเนาะ สุดยอดสุดยอดได้ โอ้ ครับผมพ้นเหตุการณ์อาหารโรงเรียน ครับผม โอ้ โอ้ยมาถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ้ง
บ่
ครับผม ครับผม ยายโอ้ยยายโอ้ย ครับผม โอ้หัวจ้างเดียวกับยายเนาะ หูจักเดียวเนาะยายเนาะ
บ่จักอะไรก็เครื่องเป็นไม่ได้พ่อคอย
โอ้ยผมผมหูจักยายบาดนี้
เจ้าสิบ่จักแล้วลูกหลานเช่นลูกเช่นหลานบ่จักแล้ว
เกิดเกิดบ่ทัน
เอ้ยคะแนนแม่นใจนั่นเขาบ่บอกเขาบ่จักเจ้าหา
ครับผม
จักแล้วตา
เกิด เกิดบ่ทันเนาะยายเนาะ
เออ
เดี๋ยวนี้มันลงเดียวยาย
อ่านเจ้าพยังน้อยจนเบ็ดเจ้าไปเฮ็ดสวนปลูกอันมักเพชรมักเกลืออยู่ในนี่
โอ้ยแมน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 เบะแมน โอ้ยมาเจอญาติพี่น้อง
เออ
เจอญาติแล้วบัดบุหูจักญาติพี่น้องเอ้ยจังแม่นซาด
บ่จักลูกหลานเขาเขาบ่บอกจัก
<laughs> เกิดบ่ทันเนาะยายผู้
เออจัก
ผู้เฒ่า
คอยพระจื้อจื้อสิเจ้าหา
ผู้เฒ่าบ่บอกเราบ่ฮู้จักกันดีได้เบ้เอ้ย
เออฮะ ก็บ่จื้อจื้อเจ้า
แม่นความเบ้แม่นความ
มา มา
เออยายเก่งขนาดเลยจำความจำยังดีขนาดนาอยู่นี่บ่ยาย
เออดีๆนะคอยอยู่ห่าง
แล้วพอได้ปลูกหยังยายสะอาดนี่
โอ้ยเขาไปโอ้ยอย่างนี้ฮะ
โอ้เดินเขา
เออเขาบักเทิกเดินเขาจะทันอย่างนี้ฮะ
ครับผมครับผม เอาเมื่อป้าเด้อยายเด้อ ครับ